ก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน เราเราเคลียร์ฝั่งเราละกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเอ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า happy ครับ
เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์พวกนี้เราเรามีไปเช็คไหม
เอาจริงๆนะ
เช็ค
<laughs> เช็ค
เช็ค
ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมคือตัวผมมันไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับก็อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกันไม่น่ามีปัญหา เล่นด้วยเองด้วย
กลัวเพื่อนแซวฮะ
แต่งเลยไหมคะ อ่ะก่อนแต่งเราต้องเคลียร์ก่อน
แต่งเลยเหรอ เคลียร์เรื่องไหนดีอะ
อ่ะ เห็นพี่มิวเห็นข่าวแล้วอยู่แล้ว เพราะว่า
เห็นแล้ว
ยังไงคะเพราะคนไปเดาว่าเป็นคู่คุณเขาทำนายใครคะ
มันก็ ก็สายมูแหละก็มอม้ามันก็มีหลายมอม้าเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มอมิวมอมิว
อ่ะแล้วมอมิวเป็นยังไงของมอมิว
happy ครับก็ก็ตามที่คอมเมนต์ไปเลยก็รักกันดีครับผม
อืม
แปลว่าตอนตอนแรกตกใจไหมอ่ะ เพราะว่าพอเขาทำนายมาแล้วคือมันกลายเป็นว่าคนโยงมาที่เรากันเยอะมากเลย
ตอนตอนแรกก็แบบเหมือน ตอนแรกที่ผมรู้ครับเป็นเป็นคนที่รู้จักส่งมาให้แล้วก็เลยลองคลิกเข้าไปดูแล้วเหมือนที่ที่คุณหมอเขาดูอ่ะเป็นคนอื่นด้วยนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นแบบเป็นถ้าเป็นผู้สายผู้ชายผู้ชายอ่ะเป็นเป็นรอเรือ แต่ถ้ามอมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่บางคนก็แบบตีความไปไงเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราแบบเราเราเคลียร์ฝั่งเราละกันว่าฝั่งเรารักกันดีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
คือก็เลยเข้าไปตอบเพื่อให้แบบชัดเจนไปเลย
ชัดเจนไปเลยก็เดี๋ยวแบบคนว่าเอ้ยมิวตุลเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่า happy ครับ
เออ แล้วเราคุยกับคุณตุลบ้างไหมคะ
เขาเป็นคนเขาเป็นคนส่ง
คุณตุลรับรู้ข่าวสารบ้างไหม
เขาก็ส่งให้ผมดูเนี่ยแหละ <laughs> รู้ก่อนผมอีก
หมายถึงเขาส่งให้เพื่ออะไรเพื่อแบบว่าเฮ้ยยังไงเหรอ
เออเนี่ยเขาแบบเห็นมีคนเขาไปเดากันนี่อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นยังไง
อืมจริงๆด้วยความที่เราก็เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์พวกนี้เราเรามีไปเช็คไหม
ก็ไม่มีอะไร เอาจริงๆนะ
เช็คเช็ค
<laughs> เช็ค
จริง
<laughs> ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็ที่บ้านก็ดูให้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องให้คนอื่นดูให้หรอก
อ๋อ อ่ะนี่เจอเจอเครียดอีกเจอทักอย่างนี้ก็เครียดเลยดิ
อะไรนะครับ
เจอทักอย่างนี้ก็เครียดเลยดิ
เจอทักคือคือตัวผมมันไม่ค่อยเครียดหรอกแต่ว่ากลัวแบบเหมือนหลายๆคนเข้าใจผิดครับแบบแฟนๆก็รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมต้องมีคนมาเข้าใจผิดด้วยอะไรเงี้ยก็ก็อยากจะบอกเรื่องการดูดวงที่บ้านก็ถนัดเหมือนกันไม่น่ามีปัญหา อ๋อที่บ้านไม่ที่บ้านเขาไม่ซีเรียสเลยครับที่บ้านเขาก็ดูของเขาอยู่แล้วแหละ
อืมจริงๆมีรู้สึกไงพอพอพอมันมีอักษรย่อใหม่แล้วมันก็มีคนเข้ามาเป็นว่าเป็นเราแน่นอนอ่ะเหมือนเขาเหมือนเขาค่อนข้างมั่นใจเอออย่างเงี้ย
ดูอยู่แล้ว อ๋อ ก็คือไม่รู้เหมือนกันชื่อมิวอาจจะเดาได้ง่ายอะไรอย่างงี้มั้งครับก็เลยแบบเหมือนเล็งมาก่อน <laughs> มันมีมอม้าใครบ้างอะ
ไม่น่าเลย
มีพี่มิวนิษฐา
หรอ
มิว มีหลายมิวแล้ว มอม้ามีใครบ้างอะ
อ่ะอย่าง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 ล่าสุดเราไปดูดวงของของเราเองว่ายังไงบ้าง
ของเราเองเขาว่ายังไง
ก็ดีครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องธุรกิจมากกว่าว่าอ่ะตอนนี้ที่เปิดมาเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนบ้างก็หมอดูก็บอกโอเคมากๆก็เลย happy ครับ
แต่ไม่ได้ดูดวงความความรักว่าแบบยังไง
คือคือเรื่องเรื่อง
แต่งเมื่อไหร่เลิกทียังไง
เรื่องดวงความรักก็ได้แม่เขาดูตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
แล้วมันมีตัวพี่มิวเองจะมีการเลื่อน
เลื่อน
จัดงาน
เรื่องงานแต่งใช่ไหมครับคือคือด้วยความที่งานแต่งแต่แรกอะยังไม่ได้ลงวันเลยว่าส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปดูฤกษ์ก่อนแต่ก็เหมือนแบบยังไม่ได้มีเวลาไปนั่งดูฤกษ์เลยครับนี่นี่ล่าสุดเพิ่งไปดูฤกษ์ตั้งศาลที่คลินิกมา
ธุรกิจ
ก็เป็นธุรกิจไปเลย
<laughs> เราเรายังเรายังเราเองก่อน บวงสรวงตั้งศาลอะไรนี่ไปยืนพนมมือตั้งศาลนี่
อ่ะแล้วอย่างเลิกแต่งมันประมาณไหนที่เราไปดูคร่าว
คือคือตอนแรกคิดว่าน่าจะช่วงปลายปีครับแต่คิดว่าเหมือนถ้าตอนเนี้ยมันกลางปีแล้วมันอาจจะเตรียมตัวไม่ทันก็คิดว่าถ้าเร็วสุดคงช่วงต้นปีหน้าแต่ว่าอาจจะต้องแบบขอไปดูฤกษ์ก่อนครับว่าเมื่อไหร่ดี
ๆอืมอย่างข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคนไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
กับข่าวนี้มันกระทบความรู้สึกเราสองคน
เราสองคน
ผมผมมันไม่ค่อยของเขาก็เหมือนเหมือนผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วแหละว่าเออมันเป็นยังไงบ้างคนเขาก็ตีความไปได้หลากหลายแบบแหละมอม้ามันก็ได้หลายมอม้าเนาะก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอกแล้วก็ไอตัวคอนเทนต์เองที่คุณหมอเขาดูมาก็ไม่ใช่ความจริงก็ไม่ใช่เราด้วยแหละแต่คนบางทีก็อาจจะแบบเหมือนเห็นพาดหัว แล้วก็อาจจะตีความไปเองอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าก็พอเลื่อนงานแต่งมันก็เลยเออคนก็ยิ่งแบบเป็นห่วงเป็นใยกันเยอะขึ้น
ใช่คนก็ยิ่งแบบ
อ๋อก็ก็ขอบ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
อ๋อก็ต้องต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่คอยเป็นห่วงครับผมแล้วก็ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารักกันดี happy จริงๆช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องเรื่อง เรื่องงานครับผมแล้วก็โฟกัสเรื่องกำลังจะหนีเที่ยวอีกแล้ว
เออ
ก็ก็ดูแบบ <laughs> ดูดูตารางโรงแรมอยู่ว่าไปพักโรงแรมไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะเธอจะฮันนีมูนก่อนแต่งงานไม่ได้
<laughs> คือคือปัจจุบันนะ นึกภาพไม่ออกเลยถ้าฮันนีมูนจะเป็นยังไง เหมือนฮันนีมูนกันทุกสองเดือนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs>